ในลำดับต่อไปนี้จะเป็นการเคลื่อนย้ายเสาหอถังสูงนะครับ สูงประมาณ 6 เมตร บวกราวอีกก็จะประมาณ 7 เมตรเศษนะครับ ก็จะใช้วิธีผูกเชือกโยงสองด้าน แล้วก็พันรอบต้นไม้เพื่อช่วยผ่อนแรงในการเหวี่ยงลง และอีกด้านหนึ่งก็จะมีไฟดึงเชือกรองรับนะครับ รองรับไว้อยู่ด้านตรงกันข้าม มันจะเคลื่อนน็อตที่เราจับไว้ตอนนี้ถูกตัด เป็นวัสดุเก่านะครับ เราจะเคลื่อนย้ายหอถังไปที่ใหม่ เป็นเทคนิควิธีช่างแบบบ้านเรานะครับ เป็นแรงงานลงแขกครับ ไม่ใช่มืออาชีพ แต่มืออาชีพเฉพาะหัวหน้าช่างสาคร แล้วก็ช่างซินผู้ช่วย
มันตั้งตรงเนาะ
เออ ค่อยๆ ก่อน เดี๋ยวสิงัดเหล็กออกจากกันนี่ก่อน
แสลง เอาแสลงนั่น
ไหนอยู่ไสล่ะแสลง
อันนั้นบ่แม่นแสลงเลย บอกกับผมมันลดแล้วล่ะ ไปจะได้มันก็ไปได้อยู่ดอก นี่เอาแต่ตัวนี้ออก มีอย่างเดียว คือดึงเรื่อง เอาตัวนี้นะ เรื่อง
ลองมาเด้อ
เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม
มีแรงที่รถเอง มีแรงที่รถ